Overspend
O V E R S P E N D
ใช้จ่ายมากเกินไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเราวันนี้นะคะ Overspend ค่ะ
ครับผม คำนี้ใช้กันเยอะเลยนะ แต่พอมาดูจริง ๆ มันมีอะไรมากกว่าแค่ความหมายตรงตัวที่เราเข้าใจกัน
ใช่ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
เริ่มง่ายๆก่อนเลยการสะกดค่ะ O V E R S P E N D อันนี้ตรงตัวเนาะ แต่ก็จะมีรูปผันใช่ไหมคะ อย่าง overspend ที่เป็นอดีต หรือ overspending ที่เป็นเอ่อคำนามหรือกริยาเติม ing
ใช่ครับ รูปผันก็ตามหลักไวยากรณ์ทั่วไปเลย ที่สะกดไม่ซับซ้อนก็เพราะโครงสร้างมันค่อนข้างชัดเจน
เป็นคำประสมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเอาคำอุปสรรคหรือ prefix คือ over มาบวกกับคำกริยา spend ตัว over นี่น่าสนใจนะ คือถ้าสืบรากศัพท์ไปไกลๆเลย มันมาจากภาษาอังกฤษเก่า over หรือราก Indo-European super ที่แปลว่าเหนือกว่า
อ๋อ เหนือกว่า
ครับ แต่ในบริบทนี้ความหมายมันพัฒนามาเป็นมากเกินไปหรือเกินขอบเขต
แล้ว spend ล่ะคะ
ส่วน spend ก็มาจากภาษาอังกฤษกลาง spenden ครับ อันนี้เชื่อมโยงไปถึงภาษาละติน expendere ที่แปลตรงๆว่าจ่ายออกไปหรือใช้ไป พอเอามารวมกัน over มากเกินไปกับ spend ใช้จ่าย ความหมายมันก็เลยชัดเลยคือ ใช้จ่ายมากเกินไป
เข้าใจเลยค่ะ พอรู้โครงสร้างแบบนี้มันก็จำความหมายง่ายขึ้นจริง ๆ ด้วย
ครับ การเข้าใจ morphology หรือโครงสร้างคำช่วยได้เยอะครับ
ทีนี้พอรู้โครงสร้างแล้วมาเรื่องการออกเสียงบ้างค่ะ อันนี้เห็นว่ามีเอ่อความแตกต่างที่น่าสนใจระหว่างสำเนียงอังกฤษ B L กับอเมริกัน M A
ใช่ครับ ความต่างหลักๆ จะอยู่ที่พยางค์แรกคือ over ถ้าใช้สัทอักษรสากลหรือ ไอ พี เอ จะเห็นชัดเลยนะ แต่ลองอธิบายง่ายๆก็คือ สำเนียง British หรือ บี อี เนี่ยจะออกเสียงประมาณ overspend สังเกตว่าพยางค์แรก ov เสียงสระจะเป็น o คล้ายๆ o ใน go ของภาษาอังกฤษ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีเสียง r ควบตอนท้ายพยางค์แรก เพราะเป็นสำเนียงแบบ non-rhotic คือไม่ค่อยออกเสียง r ท้ายคำหรือท้ายพยางค์เท่าไหร่
อ๋อ over อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นครับ overspend ส่วนอเมริกันหรือ A M E จะเป็น overspend พยางค์แรก over เนี่ยจะมีเสียง r ควบมาด้วยชัดเจนเลย เพราะเป็นสำเนียงแบบ rhotic
Over spend
ใช่ครับ เสียงสระ ov อาจจะคล้ายกัน แต่การมีเสียง r หรือไม่มีเนี่ยทำให้สำเนียงมันต่างกันชัดเจนเลยตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะ ต่างกันที่เสียง R เป็นหลักนี่เอง แต่ว่าการเน้นเสียง stress นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับ ทั้งสองสำเนียงเน้นเสียงหนักที่พยางค์ที่สองคือ spend เหมือนกัน spend
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องการออกเสียงแล้ว ทีนี้มาถึงความหมายกับการใช้งานจริง ๆ บ้าง ความหมายหลักๆ ก็คือใช้เงินเกินตัว เกินงบอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ ตามพจนานุกรมหลักๆอย่าง Merriam-Webster หรือ Britannica ก็จะให้ความหมายว่า ใช้จ่ายเงินมากกว่าที่วางแผนไว้ หรือมากกว่าที่มี มักจะมีความหมายเชิงลบ หรือเป็นการเตือนนิดๆนะครับ
แล้วเวลาเอาไปใช้ในประโยคจริง ๆ ล่ะคะ มันใช้ต่างกันยังไงบ้าง
ใช้ได้หลายแบบครับ ถ้าทางไวยากรณ์นะ อย่างแรกคือเป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรม intransitive คือพูดลอยๆ ถึงการใช้จ่ายเกินตัวโดยรวม เช่น It's easy to overspend during the holidays อะไรแบบนี้
อ๋อ คือไม่ต้องบอกว่าใช้จ่ายอะไรเกินไป
ใช่ครับ หรือจะใช้แบบต้องการกรรม transitive ก็ได้ อันนี้คือระบุเลยว่าใช้อะไรเกินไป เช่น she overspent her allowance คือใช้เงินค่าขนมเกิน หรือ don't overspend your budget อย่าใช้เกินงบนะ
เข้าใจค่ะ แล้วก็มีแบบที่เป็นคำนามด้วยที่ลงท้ายด้วย ing overspending อันนี้เห็นบ่อย
ครับ อันนั้นก็ใช้เป็นคำนามหรือ gerund หมายถึงการกระทำของการใช้จ่ายเกินตัวไปเลย เช่น government overspending is a concern หรือ a pattern of overspending คือรูปแบบการใช้จ่ายเกินตัว
อือหือ ใช้ได้หลายแบบจริง ๆ ค่ะ
มีแบบ reflexive ด้วยนะ แต่ไม่ค่อยเจอบ่อยเท่าไหร่ เช่น he overspent himself คือใช้จ่ายจนตัวเองลำบาก
โห ครบเลยทีนี้ มาถึงส่วนที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องประวัติของคำนี้ ได้ยินมาว่าเอ่อตอนแรกสุดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยจริงเหรอคะ
จริงครับ อันนี้น่าทึ่งมาก คือการใช้คำว่า overspend ที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีบันทึกไว้นะครับ ย้อนไปนู่นเลยประมาณทศวรรษ สิบหกสิบ ความหมายดั้งเดิมของมันไม่ใช่ใช้เงินเกิน แต่หมายถึงทำให้หมดสิ้น หรือทำให้เหนื่อยล้าอย่างมาก ใช้กับเรื่องพลังงาน ทรัพยากร หรือเรี่ยวแรง
ฮะ หมดแรงเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ เช่นอาจจะพูดถึงคนที่ทำงานหนักมาก ๆ จน overspent ตัวเอง คือใช้แรงจนหมด ไม่มีแรงเหลือแล้ว อะไรทำนองนั้นเลย
โห จากหมดแรงเนี่ยนะ กลายมาเป็นใช้เงินเกินได้ยังไงคะเนี่ย มันคนละเรื่องเลย
นั่นสิครับ ความหมายทางการเงินที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยคือ ใช้จ่ายเกินงบ เกินความจำเป็น เพิ่งจะมาปรากฏใช้ครั้งแรกจริง ๆ จัง ๆ ก็ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เองครับ
โอ้โห ห่างกันตั้ง สองร้อย กว่าปีเลยนะคะ
ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงความหมายนี่แหละครับ ที่สะท้อนวิวัฒนาการของภาษาที่มันสัมพันธ์กับสังคมมาก ๆ คือพอมาถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย บริบทสังคมตะวันตกมันเริ่มเน้นเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการค้าอุตสาหกรรมมากขึ้น ความหมายของคำว่า spend ที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน มันก็เลยเด่นชัดขึ้นเรื่อย
อ๋อ อ
ใช่ครับ แล้วพอความหมายใช้จ่ายเงินของ spend มันแข็งแรงขึ้น ประกอบกับความหมายเดิมของ over ที่แปลว่ามากเกินไป มันก็เลยมาเจอกัน เกิดเป็นความหมายใหม่ที่เชื่อมโยงกับการเงินโดยตรง คือใช้จ่ายเงินมากเกินไป นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยของการศึกษาประวัติคำศัพท์หรือ etymology ที่ทำให้เราเห็นว่าความหมายคำมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยได้จริง
สุดยอดเลยค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันบอกอะไรเราบ้างคะคำว่า overspend ที่ดูเหมือนง่าย ๆ เนี่ย
ๆ ครับ มันแสดงให้เห็นว่าคำศัพท์คำเดียวเนี่ย มันมีมิติซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะเลยนะ ทั้งเรื่องโครงสร้างคำที่มาของส่วนประกอบ
การออกเสียงที่ต่างกันไปตามสำเนียง
วิธีการนำไปใช้ในประโยคที่หลากหลาย
และที่สำคัญคือประวัติศาสตร์ความหมายที่มันพลิกผันได้ขนาดนี้ จากเรื่องเออความเหนื่อยล้าทางกายภาพกลายมาเป็นเรื่องการเงินซะงั้น
ใช่ครับ การเจาะลึกคำแบบนี้มันเหมือนการเปิดหน้าต่างให้เราเห็นเลยว่า ภาษามันมีชีวิต มันเปลี่ยนแปลงปรับตัวไปตามสังคมและวัฒนธรรมอยู่ตลอดเวลาจริง
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ ที่เห็นว่าการแยกส่วนประกอบคำ การมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ ช่วยให้เราเข้าใจรูปแบบภาษา และการเดินทางของมันได้ชัดขึ้น
ๆ จากความเหนื่อยล้าสู่การใช้จ่ายเกินตัว มันเป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองไปคิดตามกันเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อความหมายของ overspend เนี่ย มันวิวัฒนาการจากเรื่องทางกายภาพมาสู่เรื่องการเงินได้ แล้วในยุคปัจจุบันของเราล่ะคะ ที่เต็มไปด้วยข้อมูล สิ่งเร้า กิจกรรมต่างๆ นานา มีอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะกำลัง overspend โดยไม่รู้ตัว อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเวลาของเรา ความสนใจที่เรามีจำกัด หรือแม้กระทั่งพลังงานทางอารมณ์ของเรา เรากำลังใช้สิ่งเหล่านี้อย่างมากเกินไปหรือ overspend ในด้านไหนกันอยู่บ้างหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ